โอ้ โหมาแล้ว เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ ก็จากคลิปที่แล้วครับพี่น้องที่เราเอาเหยื่อทากลิ้นหมาไปลองใส่เบ็ดในห้วยนะครับผลปรากฏว่า ก็ ยังไม่มีผลงานดีเท่าที่ควรนะครับ แต่เราสะดุดอยู่อย่างหนึ่งครับพี่น้อง เบ็ดที่เราไปใส่ ในห้วยวันนั้นบังเอิญเราได้ลองใส่ในนาด้วยครับ แล้วผลปรากฏว่าปลาก็ไปกินอยู่แต่ในนาครับพี่น้อง ในห้วยก็ไม่กินครับผมก็เลยวันนี้ ทากลิ้นหมาเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับก็จะลองมาใส่ในนาครับ หมายก็เป็นหมายเก่าครับหมายที่เราเอาเหยื่อจิ้งหรีดมาใส่รอบแรกนะครับแล้วรอบสองเราเอาเหยื่อเขียดมาแก้ ที่มีผลงาน ใส่ FF ให้พี่น้องได้ชมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหมายนี่ ผมจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไม่มีปลาแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองรุ่นดูครับวันนี้เหยื่อทากลิ้นหมามาใส่ในนาแก้ตัวอีกสักนิดหนึ่งพี่น้อง จะมีผลงาน จะมีความหมานให้พี่น้องได้รุ่นหรือเปล่าครับผมไปครับไปลุยกันครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ทากลิ้นหมาของเราก็เหลือไม่เยอะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้สักกี่คันนะครับแล้วก็สภาพหมายผมก็อยากจะถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ มันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ มันก็จะค่ำเร็วนิดนึงครับผม ก็ เดี๋ยวค่อยดูกันตอนเช้าดีกว่านะครับพี่น้องไป ลุยครับผมสำหรับเหยื่อทากลิ้นหมาใส่ในนา จะล้างอายให้เราได้หรือเปล่าครับผม อ้าว บิงนี่เขาเกี่ยวไปแล้วครับพี่น้องนี่ ที่นี่ก็จะใส่ง่ายเลยครับ แต่ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูครับมาแล้ว ถ้าไม่ใส่ก็ถอนไม่ทันแล้วครับ แต่ว่าบิงนี่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวครับพี่น้องนี่ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะใช่อุปสรรคครับพี่น้อง ลุยต่อครับผม ตอนนี้ก็หยุดใส่แล้วครับพี่น้อง เบ็ด นี่ก็เหลือครับ อันนี้เราใส่น้อยกว่าเมื่อคืนนิดนึงครับนี่เหลืออยู่ราวๆสัก10 กว่าคันครับ โอ้ต้องบอกว่าใส่มันมากครับพี่น้องใส่จนลืมดูเหยื่อในถังเจ้าของครับเหยื่อเกือบหมด เกือบไม่มีเหยื่อยามเบ็ดครับผม โอ้ตายแล้ว นานๆจะป้าหมายแบบนี้ครับพี่น้องใส่ง่ายครับใส่เพลินเลยสนุกครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวแล้วก็ค่อยออกมายามเบ็ดกันครับพี่น้องก็ยามจนกว่าจะหมดเหยื่อนั่นแหละครับ เนาะ แล้วก็มาลุ้นดูครับ ว่าทากลิ้นหมากับหมายในนา จะ มีผลงานให้พี่น้องได้ชมมากน้อยขนาดไหนครับผม ไปครับเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวครับแล้วค่อยออกมากันครับผม โอ้พี่น้อง อย่าหาว่าไปเด้อนี่ครับ ทำงานแล้วครับผม เดินยามกลับมาครับ คันเขย่ายุบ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 อยู่นะ ปลาอะไรพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้ทรงดึงแรงๆด้วยครับโอ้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 นู่นนู่นนู่นพี่น้องเห็นแล้ว ว้าว พี่น้องเห็นยังครับ นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เห็นแต่หัวคนรูเลยพี่น้องเจ้าเหลืองอุยหุยครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนครับ ว้าวอย่างน้อยก็ได้กับเขาแล้วครับผม โอ้ย เบาเบาเบา แต้มแรกครับพี่น้อง เจ้าเหลืองอุยหุยครับผม เต็มกำเปียเลยครับ แบบนี้ดิค่อยมีกำลังใจ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม ตอนนี้เราก็เข้าไปกินข้าวกลับมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็ได้เวลาพาพี่น้องไปยามเบ็ดรอบแรกแล้วครับผม เหยื่อก็น่าจะได้รอบเดียวครับ เพราะว่ามันเหลือนิดเดียวครับ ยามเบ็ดเสร็จก็เดี๋ยวเข้าไปนอนบ้านครับ แล้วก็รอบเช้าก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับผม ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ก็ต้องบอกก่อนว่าปลาชุดนี้นะครับ เราจะเก็บไปให้เสี่ยแปดดำซิ่ง ทั้งหมดเลยครับ เพราะว่า น้องเขาก็จะเก็บเข่าขึ้นเล่าครับ เห็นว่าน่าจะเก็บเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาปลาชุดนี้ ไปให้น้องเขาทำอยู่ทำกิน แล้วก็เลี้ยง ทีมงานที่ขนเข่าขึ้นเล่าครับพี่น้องเนาะ ไปครับไปลุ้นกันว่าจะมีแต้มมีตัวเพิ่มหรือเปล่ากับเหยื่อทากลิ้นหมาของเราครับ สำหรับเหยื่อทากลิ้นหมาก็ ไม่ค่อยเปลืองเท่าไรครับพี่น้อง จากที่เราสังเกตมา เหยื่อก็เหลือทุกคันเลยครับ นี่ก็ยามมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่มีเต็มสักเต็มครับพี่น้อง เหยื่อก็เหลือเหมือนเดิมครับผม อ้าว ทำไมมิดอิมซิมเป็นนี่เนาะ ไม่ใช่โดนเล่นอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเราลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ต้องบอกว่า มายังไงกลับอย่างงั้นเลยครับพี่น้อง ไม่มีสักตัวเดียวเลยครับ โอ้ย คักโพด ผลงานเหมือนเมื่อคืนเลยครับ เมื่อคืนได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนี่ก็ใส่เซ็ตก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็ ต่อจากนั้นก็เงียบกิ๊บเลยครับผม เอาแล้วจะเล่นผมแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าทากลิ้นหมานี่ อย่างเหมาะครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวมายามรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ก็น่าจะได้รุ่นอยู่นะก็เสียงปลาตีดีอยู่ครับ แต่ทำไมไม่กินเบ็ด หรือว่าจะเป็นพอฟางเน่านี่ เดี๋ยวค่อยรุ่นตอนเช้าอีกรอบครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ขออนุญาตไปพักผ่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง ก็ได้เวลาพาพี่น้องมาลุ้นผลงานของเหยื่อทากลิ้นหมาแล้วครับ จะมีผลงานให้เราได้ชมหรือเปล่า แล้วก็จะหมานมากน้อยขนาดไหนครับ แต่ตอนหัวค่ำก็ทรงจะคืออยู่ครับ แต่รอบดึก กินแห้วมิดอิ่มซิมเลยพี่น้อง ไม่มีจักตัว ไม่มีจักแต้มเลยครับผม อันนี้เราก็ทิ้งเวลาว่าได้หลายชั่วโมงแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นผลงานกันกับรอบกู้ รอบเช้าครับผม คันนี้คันที่จมๆพี่น้อง ที่พอได้ลุ้นอยู่หรือว่าผมว่านี่ ไม่ไหวไม่ติงเลยล่ะ ว้าว กินแห้วแล้วครับผม รอยลากเข้าไปพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อก็ยังไม่หมดเลยครับ นี่ เหยื่อก็ยังติดอยู่เลยครับ อ้าว เป็นที่ทรงไหนน้อนี่เนาะ คือเงียบแท้ๆ นี่แหละครับพี่น้อง สภาพหมายที่เรามาใส่ ก็ไม่รู้ว่าฟางเน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าด้านนี้ก็ไม่ใช่ฟางเน่า ก็น่าจะกินบ้างครับ นี่เราก็ใส่มาตั้งแต่นู้น เอาครับ เดี๋ยวเราไปกู้กันต่อครับผม ก็ได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ เห็นมาสองแต้มน้อยๆพี่น้อง แต่ไม่ได้ถ่ายดอก มันน้อยเกิน ค่อยสรุปผลงานเลยรอบทีเดียวครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ดึงเบาๆเถอะ โอ้ ดูทำตัวปลา โอ้ ตายแล้ว กินลึกไหมนี่ ปลดปล่อยได้ไหมเนาะ โอ้ กินลึกพี่น้องเอ้ย ถึงลูกกระเดือกเลย นี่ ขอเบ็ดโผล่อยู่นี่ โอ้ ไม่น่ารอดแล้วครับ นี่ เอา ต้องเอาคือเก่าแล้วครับผม ว่าจะปล่อยก็ประเมินสถานการณ์แล้วไม่น่าจะรอดครับ อ่ะ ลุ้นต่อครับผม โอ้ย ดูปลาแต่ละตัวเถอะพี่น้องเอ้ย ดู โอ้ย มันไม่ใช่แล้ว ผลงานเหยื่อทากลิ้นหมา น่าจะต้องเลิกคบกันตลอดชีวิตเลยนี่ ดูตัวพี่น้อง หมายนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีด้วยครับปลา หลังจากที่เราเอาเหยื่อจิ้งหรีดมาลงก็มีผลงาน เอาเหยื่อเขียดมาลงก็มีผลงาน วันนี้เอาทากลิ้นหมามาลงโอ้โหดูสภาพตัวพี่น้องเลย ดูไม่จืดเลยครับ อ่ะ ต่อเรื่อยๆครับผม คันนาครับพี่น้อง คันนามีกดคันแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไร นี่แหละผมเห็นกดคันตรงนี้แหละครับผม แต่น่าจะใส่โอเคอยู่ครับไปลุ้นกันครับพี่น้อง นี่เมื่อกี้ พี่น้องเห็นคันไหม โค้งลงมานี่ครับ ไหนล่ะ ไปแล้วนี่ ไหนล่ะพี่น้อง เอา ไหนล่ะตัวปลา ไหนตัวปลา ว้าว ว้าว โอ้ โอ้มาแล้วเมวังครับพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก่อนครับ อ้าว เป็นยังไง ตามหาตัวตั้งหึงตั้งนาน ลูกพี่ เอา ไอ้ยะ มาอยู่นี่เอง โอ้ นี่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ตรงมุงเลยครับผม ขออนุญาตปลดครับ นี่พี่น้อง แหวะ ถ้าไม่เห็นตัวนี้นะผมบอกเลยครับเลิกใส่ตลอดชีวิตเลยเหยื่อตัวนี้ นี่ ใส่หายใส่หายแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง ถ้าเห็นผลงานแบบนี้ก็ชื่นใจคัน เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเอาไปให้เสียแปดครับ อย่างนี้ก็พอมีหน้ามีตาไปคันครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอา คันนี้พี่น้อง ทรงสีเปียกๆครับคัน แต่ทำไมสายมันไม่เห็นแบบ เราใจจักนิดเลยครับพี่น้อง โอ้เอา ทำไมมันดึงเบาๆแบบนั้น โอ้ ไหนดูตัวดูนะ โอ้ แม่ ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอไอตัวสัมปนินนี่เมียอู้ ใหญ่เกิน โถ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  แม่ น่ะ3 นิ้วผม เอาปวดพี่น้อง สายแล้วครับ แม่คันนี้พี่น้อง เตรียมฟอดเลยครับผม เห็นไปนู่น แต่ว่าจะมีตัวไหม ฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง ทำไมทรงซี่เงียบๆครับผม ตายแล้วพี่น้อง ขาวสลอกลอกเลย โอ้ ใส่สวยอยู่ นี่ โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายกองดองครับพี่น้อง เอาคือเก่าครับ คันหนาครับพี่น้อง นี่ น้ำหันริวเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร โอ้พันเป็นกระจุกเลยนั่นนะพี่น้องเห็นยังครับ มันกระตุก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 เลยครับเมื่อกี้นี่ ได้รุ่นแล้วครับพี่น้องได้รุ่นแล้ว โอ้ เอ้ย เอ้ย วาย โอ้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 วาย เฮ้ยแม่วังพี่น้อง ว้า นะ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มเข้าท่าแล้วครับ ตอนนี้ก็กู้เบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมครับ โอ้โห ก็พอได้อยู่พี่น้องเนาะ ใส่เกือบโลแล้วครับ สองตัว ใส่งามๆอีกครับผม ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่ครับสำหรับเหยื่อทากลิ้นหมา ที่พี่น้อง FC คอมเมนต์มาว่า เป็นเหยื่อที่ แม่วังชอบนะครับ ตอนนี้ก็เห็นอยู่ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ สายแล้ว แล้วปลาส่วนนี้เราก็จะเอาไปให้เสี่ยแป๊ดดัมซิ่งครับ ไว้ทำกับข้าวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง สำหรับ การขนข้าวขึ้นเล้าครับผม ครับพี่น้องก็เป็นอันว่าหายสงสัยครับสำหรับการใส่เบ็ดเหยื่อทากลิ้นหมาหมายในนานะครับ ก็จากคลิปก่อนๆที่เราไปใส่นะครับ ก็อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างครับ ที่ทำให้ปลาไม่กินเหยื่อเรา หนึ่ง จากคลิปก่อนๆเราไปใส่เดือนหงายครับ แต่วันนี้เป็นเดือนมืด นั่นคือ ปัจจัยสำคัญเลยสำหรับโทนสายเสียบนะครับ ไม่ว่าจะหาหนูหาปลานะครับ ถ้าหาเดือนหงายนี่ โอกาสจะได้ตัว น้อยกว่าเดือนมืดครับผม คนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่โทนสายเสียบนี่มีผลแน่นอนครับผม ผลงานก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ